โอ้ เอาจั่วเลยโอ้พี่น้อง ว้าว <laughs> ไปแล้วครับ โอ้โหเอาละครับโอ้พี่น้อง เอาละครับเอาละครับขาวจั่วขาวจั่วโอ้เยอะมากเยอะมากเอา เอา โอ้ ครับพี่น้องบรรยากาศครับก่อนกลับก่อนกลับ ตื่นมาดูเขายกตะข่ายเขียวก่อนกลับครับ เพราะว่าปลาเริ่มกระโดดแล้ว ปลาเริ่มกระโดดแล้วครับเอ้ยทางนี้มีบังเกอร์ครับทางโน้นไม่มี แต่เขาบอกว่าฝั่งนู้นกระโดดครับเออเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเลย เห็นย่างขึ้นเกือบหมด <laughs> เฮ้ยโอ้ยเราเลยไง โอ้มา โอ้ทางนู้นเริ่มกระโดดแล้วครับเริ่มกระโดดแล้วพี่น้องเอา เอาทางนู้นเริ่มกระโดดแล้วครับเดี๋ยวไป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  โอ้โหขาวจั่วเลยครับขาวจั่วเลยโอ้โหใครจะหวานเนี่ย ไม่มีใครหวานเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ย โดนเต็มเลยครับโดนเต็มเลย คนหวานเร็ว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  <laughs> โอ้ยยังปลดลายอยู่ โอ้ ขาวจั่วเลยพี่นะ เดี๋ยวตั้งรอตรงนี้แหละพี่น้อง รอปลากระโดดครับ โอ้เยอะมากครับโอ้พี่น้องดู โอ้โหดูครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เป็นพวงเลยครับ เป็นวาแล้วยังต้มแหหรือปลดปลาอยู่ไม่รู้นะครับตอนนี้โอ้โห โอ้ย โอ้โหเอาละครับโอ้พี่น้อง เอาละครับเอาละครับขาวจั่วขาวจั่วโอ้เยอะมากเยอะมากเอา เอา โอ้ เอาละครับเอาละครับพี่น้องเยอะมากครับเอ้ยดูดูเอาดูใกล้ๆกัน โอ้ โอ้ ครับโอ้ ปลับว้าว โอ้ยนักรอนักดาน โอ้ยช่วงเช้าขึ้นดีแน่ เอาเอา เอามามาจะเข้าให้ไหม โอ้เอา รู้กันเดี๋ยวรู้กัน ปึ๊บปึ๊บ ติดหินหรือเปล่าติดหินหรือเปล่า โอ้ ไม่เข้าครับ ไม่โดนพี่น้อง โดนนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะเอ้า เออ เอาละครับเอาละครับน่าจะเต็มแล้วครับน่าจะเต็มแหแล้วครับพี่น้อง <laughs> ซุ่มรอตั้งนานครับน่าจะเข้าเยอะนะครับ อ้าวอ้าว น่าจะเข้าเยอะนะครับผม โอ้ขาวขาวเต็มแหแล้วครับ ขาวขาวเต็มแหแล้วครับ อ้าวอ้าว อ้าวโดนแท้ครับโดนแท้ครับรอบนี้พี่น้องอ่า เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ปลาขึ้นกระโดดได้เหมือนกันโอ้โห โอ้ เอาจั่วเลยโอ้พี่น้อง ว้าว <laughs> ไปแล้วครับผมโอ้ยก็ตามไปดูก่อนพี่น้องเอ้ย ดูเลยครับผม เออ ยังได้เป็นยังได้ล่ะพี่น้องเอ้ยซุ่มเราตั้งนาน <laughs> โอ้เรามีเยอะจริงๆเยอะมหาศาล เออมีทุกปลาครับมีทุกปลาครับพี่น้องรอบนี้เออ เฮ้ย แต่ตอนนี้ไม่บังเรา
เรา
เป็นสูตรเป็นสูตรพี่น้อง คนเมื่อกี้กระโดดเยอะกว่านี้ยังวานไม่ถูกเลย
มาเที่ยวของที่กรม
ดู เอาไปแกะที่บ้านแล้วกันพี่น้อง
ดูเลย
กระดาษสีอ้าวครับ โอ้โอ้ว้าว เรียบร้อยดี เอาด้วยว่าเอาไปแกะที่บ้าน
เราจะไปหาหยอ
ห่อไว้ห่อไว้กันมันปลิว
เอาไหม
เออ ต้นนี้ก็ดีเหลือเกินพี่น้องไว้ผูกเปลนอนได้ไว้ ตากแหตากมง อะไรก็ว่ากันไป
จอยเลยนี่พอ
ดูครับ นี่ครับวิธีปลดนี่ไม่ต้องเก็บ อ๋อผมนึกว่าห่อกลับบ้าน ปลดแบบนี้ไม่ต้องเก็บครับสลัดเข้าถุงเข้าถุงจุ๊บจุ๊บ ต้องอยู่กะละมังเนาะ
อืม
ได้กะละมังพี่น้อง อย่าฮะไม่มีใครมาด้วยครับตาไปไหนตาน่ะ
ดาวนอนพอกันยายไป
อ่าปริมาณกันมันโม่เลย
นี่
ยังไม่เห็นตาแต่เช้าเลยพี่น้องอย่า แต่วันก่อนหลายรอบเหนื่อย ขนปลาครับแต่ขนปลาหลายรอบ
หนัก นี่ไปไม่ได้ครับทำพริกนะได้ชอบเนี่ยครับ
เอ้ย เยอะเยอะมากครับผมโอ้ยนะ เอาพี่น้องรอบเช้ามาฝากกันแค่นี้แหละครับ ก็จะมีไปกู้ตะข่ายเนาะกู้ตะข่ายกลับมาก็มากระโดดช่วงสายๆ แล้วอาจจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่าย น้ำลงกว่านี้อีกเดี๋ยวมาดูกันอีกพี่น้อง โอ้ยังเหลือที่บ้านสีสมบูรณ์ครับยังไม่ได้ไปดูเลยว่าเป็นจังไดปลากระโดดปลาลงปลาขึ้น ตอนนี้พายุก็จะเข้ามาแล้วพี่น้องครึ้มๆครับโมโมอะไรสักอย่างลืมชื่อแล้ว อ่าเดี๋ยวรอติดตามกันพี่น้องรอติดตามกันอีกนะครับผม พี่น้องสักหน่อยสักหน่อยดูดูเขากลิ้งกลิ้งเข้าเพลาครับโอ้ ตึงตึงเลยครับตึงตึงเลยครับโอ้ โอ้รวมกันที่เพลาเดียวนี่เออ เราแทบขาดอะ ดูครับดู โอ้ยจะทายตัดเลยเออน้องเอ้ยโอ้ครับเออมันเกรงอ้าวอ้าวอ้าว เออเออ เอาดูครับดูครับพี่น้องเออ หาที่ไหนมาไหนเดียวได้เยอะขนาดนี้ อยู่กับโชคด้วยครับ แกก่อนหน้านี้แกยังวานไม่โดนเลยก็โดดแซวซัก โอ้ โอ้โห เอ๋เดียวครับ โอ้ ยอดแล้ว
ใครทานมาไตรนี่
กลับแล้วไม่ได้ดูทางนู้นเขาก็ได้นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไปดูเขาก่อนอู้นู่นนู่น เอาซูมเอาก็ได้ครับไม่ต้องเดิน ดูครับขาวขาวเต็มแหนู่น เริ่มเข้ามาแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้ว
ร้องเพลงโอ้เพลงที่อะไร